สวัสดีค่ะครูเบลนะคะ พบกันอีกแล้วเนาะอาจจะห่างหายไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความที่อยากจะมาเล่าสิ่งดีๆ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นำไปใช้กับลูกน้อยได้นะคะ วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องความภาคภูมิใจในตัวเองของลูกน้อยค่ะ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมลูกไม่มั่นใจในตัวเองเลยทำอะไรก็แบบ ต้องรอให้พ่อแม่บอกตลอดเงี้ยนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อในตัวเด็ก หรือความมั่นใจในตัวเด็กที่คิดกับตัวเองว่าฉันเป็นคนด้อยเนาะไม่มั่นใจในตัวเองเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่เขา ได้รับข้อมูลเข้ามา เช่น การพูดคุยของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เช่นทำไมลูกดื้อจังเลยอะทำไมไม่ยอมอาบน้ำทำไมไม่มั่นใจในตัวเอง อายอีกแล้วนะ พูดเสียงเบาจังเลยนะคะ ลองถามตัวเองดูว่าเราพูดสิ่งเหล่านี้กับลูกบ่อยขนาดไหน โอเคไหมคะ ยิ่งเราพูดคำเหล่านี้กับลูกเยอะๆ ทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกเวลา มันจะกลาย มันจะฝังเป็นความเชื่อของเด็กค่ะ ว่าโอ้ฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ จากความที่เด็กเอ้ยกำลังอยากรู้อยากลอง อยากลองทำนู่นทำนี่ แต่ว่าเขาอ่ะ บางคนเนาะต้องการการปรับตัวค่ะ แม่ก็จะบอกเร็วๆสิ เสียงดังหน่อย พูดดังๆกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ปิดกั้นโอกาสในการ ลองที่จะทำของเขา แล้วก็ ทำให้เขาแบบโอ๊ยแม่เร่ง ฉันนี่มันแย่จังเลยนะ จะพูดกับผู้ใหญ่ก็พูดเสียงเบาอะไรเงี้ยค่ะทำให้เขาอ่ะไม่มีโอกาสได้แบบ เรียนรู้ด้วยตนเองเนาะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่คอยแบบชี้นำตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะทำให้ความมั่นใจในตัวเองของเขาอ่ะมันลดน้อยลง ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างคุณพ่อคุณแม่จะทำงานเงี้ยค่ะ สมมุติว่าเขามีกรอบงานให้แล้วว่าส่งวันจันทร์นะอะไรแบบเนี้ย แล้วมีเจ้านายคอยมาจี้ตลอดทำหรือยังถึงไหนแล้วนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีความรู้สึกไงคะ ก็ต้องรู้สึกว่าโอ้นี่มันงานฉันนะให้ฉันทำไม่ได้หรอ อย่ามาจู้จี้กับฉัน หรือบางคนก็จะคิดไปเลยว่าโอ้แย่จังเลยเนาะต้องมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชฉันเสมออะไรเงี้ยค่ะ ในในทางเดียวกันเลยเนาะเด็กก็เหมือนกัน ถ้าคุณพ่อคุณแม่ คอยชี้แนะตลอดเวลาโดยที่เด็กยังไม่ได้ขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการทำให้เด็กเนี่ย หยุดคิดหยุดกระบวนการคิดทันทีนะว่าฉันต้องทำยังไง และ เป็นกระบวนการของการฟังและทำตามสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่บอกค่ะทำให้การคิดของเขาอ่ะมันหยุดลงคือแค่ฟังแล้วทำตาม ฟังแล้วทำตาม เด็กไม่เกิดความคิดไม่เกิดการพัฒนาตัวเอง ก็จะทำให้ความมั่นใจในตัวเองน้อยลงเนาะสิ่งที่เราควรปรับก็คือให้ลูกทำอะไรด้วยตนเองค่ะ ตั้งแต่กระบวนการคิดเลยนะ เช่นคิดว่าวันนี้หนูอยากกินอะไรดีคะ อ๋อหนูอยากกินไข่เจียวแล้วเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ใช้ลักษณะคำถาม ในการชวนให้เขาคิด แต่ไม่ใช่ว่า อ๋อ กินไข่เจียวเหรอ ลูกไปเตรียมไข่มาสิ เตรียมข้าวมานะ เตรียมน้ำมัน เตรียมน้ำปลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราบอกแบบเนี้ย ลูกจะแค่ฟังแล้วทำตาม จะไม่เกิดกระบวนการคิด อ่า ลองดูนะว่าสิ่งที่เราอยู่ที่บ้านกับลูกอะค่ะ เราเป็นคนลักษณะไหน ถ้าเราพูดบอกเขามากเกินไป ให้ลดสิ่งนั้นลง และเป็นการตั้งคำถามเอานะคะ จะช่วยได้นึงเป็นเรื่องของคำพูดที่เราใช้กับลูกค่ะ
อีกอย่างเนาะ
ถ้าเราคุยกับเขาเสมอว่า พูดเสียงดังหน่อยสิลูก ไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะ อายอยู่นั่นแหละ เขินอยู่นั่นแหละ บิดทำไม ถ้าเราพูดแบบนี้ มันตอกย้ำตัวเด็กว่า อืม เออจริงอ่ะ ฉันเขินอ่ะ ฉันไม่กล้าทำจริงๆอ่ะ เด็กจะเชื่อค่ะ ในสิ่งที่เขาได้ยิน เขาจะเชื่อในสิ่งแวดล้อมของเขาเนาะ ความเชื่อเนี่ยค่ะ จะทำให้ส่งผลถึงความคิด เหมือนเวลาเด็กจะทำอะไรสักอย่างก็จะรู้สึก โอ๊ย ฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลย ฉันด้อยค่า ทำให้เวลาทำอะไรจะไม่ประสบความสำเร็จ พอไม่ประสบความสำเร็จมันจะตอกย้ำมาที่พฤติกรรมอีก เวลาทำอะไรไม่กล้าทำ ไม่กล้าทำ มันก็ทำให้ไม่เต็มที่ พอทำไม่เต็มที่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ตอกย้ำความเชื่อไปเรื่อยๆนะคะ สะสมทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ซึ่งมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่เชื่อไหมคะ ว่าความเชื่อของเราจะส่งผลต่อความคิด ความคิดเราคิดอย่างไร มันจะส่งต่อคำพูดของเรานะคะ พอคำพูดเนี้ย มันจะส่งผลต่อนิสัยของเรา และนิสัยของเราจะนำพามาสู่โชคชะตาที่เราจะต้องเจอค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่พูดทุกวันไปลูกดื้อ ลูกดื้อ ลูกดื้อ จนกลายเป็นความเชื่อว่าลูกดื้อ พอลูกทำอะไรผิดนิดนึง หรือขัดใจนิดนึง คุณพ่อคุณแม่ก็จะพูดว่า เนี่ยมันดื้ออีกแล้ว ทั้งที่ปกติพฤติกรรมเนี้ยอาจจะไม่ได้เรียกว่าดื้อ อย่างเช่น แม่จะให้ลูกไปอาบน้ำ ลูกว่าขออีกห้านาทีนะคะ เป็นการต่อรองเนาะ แต่คุณพ่อคุณแม่จะตีความว่าลูกดื้อ โดยที่ไม่ได้สนใจว่า ห้านาทีลูกขอไปเพื่ออะไรนะคะ อาจจะแบบ เออ ขอเล่นเกมแป๊บนึง ห้านาทีแล้วเราไม่เปิดโอกาสให้เขาดูว่า ห้านาทีอ่ะ ลูกขอจริงๆไหม ว่าเราไม่ เราไม่ได้ลองดูว่าพอผ่านไปห้านาทีลูกอาบน้ำไหม เราจะตีความไปเลยว่าลูกดื้อ เราก็จะบ่นว่าเห็นไหมดื้ออีกแล้ว เถียงอยู่นั่นแหละ ต่อรองอยู่นั่นแหละ มันจะทำให้เป็นไงคะ บรรยากาศในบ้านเนาะมัน มันจะคลุมเครือ ฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนคำพูดของเราที่สื่อสารกับลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเราสื่อสารเชิงลบไปเรื่อย คุณพ่อคุณแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกไหม เวลาเราว่าลูกดื้อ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  คุณพ่อเห็นคุณแม่เห็นว่าลูกดีขึ้นไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ได้ดีขึ้นเนาะ เพราะว่ามันจะตอกย้ำความเชื่อว่าดื้อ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  โอเคไหม แต่ถ้าคุณแม่คุณพ่อบอกว่าวันนี้น่ารักจังเลย บอกว่าห้านาทีจะอาบน้ำหนูอาบน้ำจริงๆด้วย หรือพอผ่านไปห้านาทีไหนห้านาทีแล้วนะ เมื่อกี้หนูคุยกับแม่ว่าไงคะ เออ ถ้าน้องบอกว่าน้องจะอาบน้ำ เออ ไหนแม่อยากเห็นจังเลยว่าหนูทำตามหรือเปล่า อะไรเงี้ยค่ะ เปลี่ยนคำพูดการสื่อสารกับลูกให้ดีขึ้นนะ แล้วมันก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะทีนี้เรื่องของความไม่มั่นใจในตนเองเกิดจากการที่ลูกไม่ได้คิดเองและทำตามสิ่งที่เขาคิดค่ะ ถ้าเขาได้คิดเองและทำตามสิ่งที่เขาคิด เขาจะมีความสุข ตัวอย่างเช่น วันนี้คุณแม่จะออกกำลังกายลดความอ้วน คุณแม่คิดไปแล้ว แล้วพอวันนี้ไม่ได้ทำอ่ะ คุณแม่ก็จะรู้สึกว่า โอ๊ย ฉันอ้วนอ่ะ แย่จังเลย ฉันนี่มันแบบ ก็คือจะเกิดความ ก็จะเกิดการแบบไม่แฮปปี้ใช่ไหม แต่ถ้าสมมติคุณแม่คิดว่าวันนี้ฉันจะออกกำลังกาย แล้วคุณแม่ได้ทำจริง คุณแม่จะเกิดความสุขค่ะ เพราะคุณแม่จะรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันคิดฉันได้ทำมันตอบสนองนิดของตนเอง ถูกต้องไหม ลูกก็เหมือนกัน เวลาลูกคิดว่าโอ๊ยอยากเล่นสีน้ำจังเลยวันนี้ แล้วได้เล่นสีน้ำจริงๆ โดยที่ไม่มีใครมาห้ามเขาอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเกิดกระบวนการความสุขค่ะ ความภาคภูมิใจในตัวเองก็จะมา ถึงแม้ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยเนาะ แต่ว่าเขาได้ทำสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะคะ มันก็จะช่วยเติมเต็มความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต เมื่อมันสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เขาคิดได้ทำ ทำสำเร็จ คิดได้ทำ ทำสำเร็จไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆนะคะ มันจะไปเป็นวงจรแห่งความสุข ทำให้เขาเนี่ย เกิดความแบบ เติมเต็มอะ เติมเต็มนิดของตัวเอง ความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็ มีความสุขนะ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ